รู้สึกนิดนึงวันนี้ที่ร่วมกับพี่ๆแล้วก็ศิลปินที่มาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะต้องถือแว่นถนัดแล้วนะ
โรงเรียนน้องๆมาช่วยเหลือหลังจากที่โดนน้ำท่วมมา
ก็บรรยากาศสนุกมากครับดีใจมากตอนนี้พลังเริ่มใกล้จะหมดครับ
โอ้ ใช้ตัวแทนโรงเรียน
เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เช้าเลย
นี่
ครับผมพอลงมาจากรถนะครับ เราก็มาปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ ปลูกต้นไม้เสร็จเราก็ไปช่วยกัน เสิร์ฟอาหารเด็กนะครับเสิร์ฟอาหารเด็กเด็กๆเขาก็นั่งตามโต๊ะแล้วเราก็แจกพวก
รู้สึกอะไรฮะ
โดนัทพวกของหวาน
รู้สึกอะไร
อบอุ่นใช่
อะไรอย่าง
น้ำ
ไหมครับ
เงี้ยนะครับ
มา
น้องวุฒิอย่าวัดสิ
แต่ตลอดระยะเวลาที่ทำเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขนะครับเพราะว่า
รู้สึกอบอุ่นนะฮะวันนี้ถามหน่อยว่าชื่นชมใครเป็นพิเศษศิลปิน
ไม่คิดเลยครับว่าเด็กๆที่นี่จะ เขาน่ารักมากๆนะครับคือถ้าเทียบกันวัยกับวัยเขาแล้ว
แล้วก็ ดีเจน่ารักเนาะ เขาหล่อ
แบบประมาณแบบ
พี่กีใช่ไหมฮะพี่กี
9ขวบ 10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
สายตาน้องๆเขา
พี่กีไหมครับเมื่อกี้หรือว่าพี่กาไส้มาประกบกลับบ้านแล้วมั้ง
รู้สึกว่าน้อง
ดีใจ
ดีใจมากที่พวกเรา
อ๋
จะ
ได้
อ
ไปโคราชกับเขาไหม
ครับเขามีความ
เดี๋ยว
จะไปด้วย
สุขมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้พูดคุย
อย่าเพิ่ง แกแอบไปแลกเบอร์แลกพินโอ้ยตอนไหนเนี่ยรู้ข้อมูลไปหมด
กันกับเขาว่าเป็นยังไงบ้างน้ำท่วมโรงเรียนเหรอ
นั่นน่ะสิ
เขาก็เล่าให้เราฟังว่าเนี่ยน้ำท่วมโรงเรียนเขาไม่ได้เรียนหนังสือ
อ๋อเขาบอกแล้ว
เขาต้องมาอยู่บนหลังคาอะไรเงี้ยครับเวลาเราได้ยินแล้ว
รู้สึกส่วนตัว อ๋อพยักหน้าไม่ความรู้สึกส่วนตัว
เห็นแววตาหรือว่า
พี่หันไปทางนั้น
รอยยิ้มของน้องๆแล้วเรารู้สึกว่า
หมดแล้วใช่ไหมหมดใช่ไหมความรู้สึกมีแค่นี้
มันเป็นเรื่องถูกต้องนะครับที่คนเราต้องช่วยกันนะครับ
อีกหน่อยหนึ่ง
อยากจะขอบคุณ
มันเป็นสิ่งที่
เดี๋ยวจะไม่ขอบคุณ
อะไร
มีสำคัญ
กันเลยเนี่ย
ขอบคุณตัว
ไม่ถูก
ขอบคุณ นะ
ต้องคนไทย
เป็นตัวแทนโรงเรียนช่วยขอบคุณแบบทีมงานพี่ๆที่มาวันนี้
ใช่ครับ ครับเพราะว่าการมาครั้งนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าน้ำมันจะมาอีกไหมนะครับหรือว่าข้างหน้ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือ ถ้าเรารักกันถ้าเราสามัคคีกัน
ไม่ทิ้งกัน
ครับมันจะเป็นสิ่งที่เยียวยา
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอ
ทุกๆอย่างนะครับแล้วก็
โอเค
เสียงน้องวุฒิหน่อย
ทำให้ เรามีความสุขใน
ขอบคุณครับ
เลย
ชีวิตต่อไปและทำให้แบบอบอุ่นในสังคมนะครับประเทศก็จะ
ตายละ
เป็นตัวแทนโรงเรียนที่จะบอกว่าหล่อที่สุดสวยที่สุดเลย
น่าอยู่
เออพูดไม่ถูก
ครับผมก็ฝาก
เป็นได้ทั้งสองอย่าง
เดี๋ยว
น้องๆนะครับโรงเรียนเลย
จะบอกว่าหล่อก็หล่อนะจะบอกว่าสวยก็
ครับ
จริงผมว่าน้อง
สวยนะ
เหตุการณ์น้ำท่วม
ก็หล่อนะ
แต่คาใจไอ้รอยที่เป็นมุดมาเนี่ย
วิสัย พวกเรา
คาใจเพราะว่าสนุกเรื่องไม่มีแค่นี้
ไม่สามารถห้ามได้แต่ว่า
ขออีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเล็กๆบ้าง
มีกำลังใจ
เมื่อกี้เป็นรุ่นใหญ่แล้วเอารุ่นเล็กโอ้ยเมื่อกี้ยังอยู่หน้าเวทีตอนนี้หายหมดเลย
เอาขออีกคนหนึ่ง อ่ะตัวเล็ก ขอคนหนึ่งครับเดี๋ยวไปแล้วอยากเขาใช่ไหม
วางไว้ก่อนเลย
ก็อยากฝากถึงน้องๆนะครับทั้งสองโรงเรียน
ว้าว
มานี่แล้วมา
เลยครับ
นี่แล้วนี่แล้ว
นี่เลยนี่เลย
ว่ายังไงสู้ๆแล้วก็เข้มแข็งนะครับแล้วก็ฝากถึง
แหมเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่อยู่เลย
มาอยาก
น้องๆน้องคนที่เหยียบลูกโป่งที่แตกนะครับ
จริงๆเนี่ยเราอยากจะขอสักสามคนนะ
ครับผม
คนแรกมันลุกครึ่งไปแล้ว
เล่นทีเผลอ
ลุกขึ้นไปแล้ว
คนที่สองขอแมนๆ
ปีหน้าพี่มาเอาคืน ครับพี่จะ
แมน
คนที่สามขอแบบ
จำแค้นนี้เอาไว้
สาวๆ
ครับผม
ครับผมตั้งใจเรียนกันนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
ครับ
ครับ
โอ้ยเนี่ยมองหน้าหมั่นไส้พี่เลย
มา
นี่เลยนะตัวเล็ก
มาครับตัวเล็ก
โอเค
นี่ตอนนี้ผม
เลย